สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตหญิงนะคะ ที่บริษัทนิเซอิค่ะ อยู่ที่บางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการ รายได้รวมเฉลี่ยวันละ 331 บาทนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานพนักงานฝ่ายผลิตค่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย บริษัทนิเซอิฟูจิซาวะค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนมากนะคะ รับสมัครเพศหญิงค่ะ อายุ 18-45 ปี วุฒิการศึกษาระดับม.3 ม.6 หรือเทียบเท่านะคะ เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับงานประกอบสายไฟ ตัดสายไฟ เทอร์มินอลจะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ สวัสดิการที่ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับนะคะ ค่าแรงวันละ 331 บาทค่ะ รายเดือน 9,930 บาทค่ะ มีค่าอาหาร 30 บาทต่อวันในวันที่ทำงานนะคะ เบี้ยขยันแบบขั้นบันไดค่ะ เริ่มต้นที่ 331 บาท บวกเพิ่ม 100 200 300 400 แล้วก็ 500 นะคะ เบี้ยขยันประจำปีแรกค่ะ 1,000 บาทค่ะ ปีต่อไปเพิ่ม 1,000 สูงสุด 5,000 บาทนะคะ เงินช่วยเหลืองานแต่งงานศพ บ้านหรือห้องเช่าถูกไฟไหม้ 5,000 บาทค่ะ พนักงานอายุงาน 10 ปี 15 ปี 20 ปี ได้รับทอง 1 บาทนะคะ มีชุดยูนิฟอร์มให้ค่ะ กิจกรรมท่องเที่ยวประจำปี โบนัสประจำปี ประกันอุบัติเหตุ และรถรับส่งสายเทพารักษ์ค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 02-174-7061-2 ต่อ 105 นะคะ ฝ่ายบุคคลค่ะ หรือจะเข้าไปติดต่อที่บริษัทนะคะ ได้ที่เลขที่ 888/199 ค่ะ หมู่ที่ 19 ซอยยิ่งเจริญโครงการ 2 ค่ะ ถนนบางพลีตำรุ อำเภอบางพลีใหญ่ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สนใจงานนี้ไม่อยากพลาด โทรเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ